เดี๋ยวแอดมินตอบนะคะตอนนี้แอดมินกำลังขมักเขม้นในการอันนี้อยู่ แอดมินกำลังแพ็คสินค้าอยู่ ปลาอินทรีสั่งมา2 รอบแล้วอร่อยไม่เค็มเห็นปะ ไปเลยอยากสั่งเลย กินกับกาแฟน่าอร่อย ปลาทอดใหม่ๆเนื้อมันจะแน่นมาก ปลาสดทอดใหม่เนื้อแน่น อร่อยค่ะ อย่า ทุกคนขอหมุดอีกทีนึง เดี๋ยวขอหมุดอีกทีนึงทุกคนขึ้นหมุดให้หน่อยให้ลูกค้าตามไปสั่งหน่อยเร็ว รู้จักบ้านเขียวอยู่นะเขียวซะหิวเลย ทุกคนขอหมุดอีกทีได้ไหมอ่ะ นี่ ทุกคนเนี่ยไปเลย กดค้นหาใน ID ได้เลย บ้านหลังคาสีเขียวอะ นั่นแหละแล้วก็ สั่งได้เลย2 แพ็คเหลือ750 2 แพ็คเหลือ750ดูอันนี้ก้างมันนะปลาอินทรีอ่ะก้างมันมีนิดเดียว เนื้อมันเยอะ ขายเป็นแพ็คค่ะแพ็คหนึ่ง4 ชิ้น399น้ำหนัก400 กรัม ขนาดก้างมันยังกินได้เลย เพราะว่ามันกรอบมาก ไปเลยไปเลย ไปเลยจ้า ไปเลยค่ะ ใครอยากสั่งไปนะเดี๋ยวปักหมุดให้นี่ ไปเลย ปักหมุดให้แล้วไปเลย สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับแพรรี่นะคะ คุยเล่นกันไปก่อนนะเดี๋ยวพาไปเดินเล่น แต่ตอนนี้ยังไปเดินไม่ได้ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรกันบ้างวันนี้ที่จริงวันนี้ดิฉัน ทุกคนดิฉันก็ ขายของดิฉันก็แบ่งกำไร ไปเลี้ยงเด็กนะ เดี๋ยวดิฉันจะให้ดู เนี่ย กำไรจากการขายของขายอะไรนี่เห็นไหม เนี่ย ก็ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงอะไรนะไปทำบุญ โรงเรียนเขาขอมา โรงเรียนเขาขอมา เราก็แบ่งกำไรจากการค้าขาย ไปทำบุญไปให้ทานทำบุญ ไปเลี้ยงเด็กโรงเรียนวันเด็ก ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่ใช่เป็นคนแบบว่า โอ้โหหวังแต่กำไรหวังแต่อะไร ได้มาก็คืนสังคมค่ะ ได้มาก็คืนสังคม แบ่งปันต่อไป แบ่งปันต่อไป นะ เนี่ยไม่ต้องกลัวนะ แม่เปิดคลิปพี่ฟอร์ดร้องเพลงสิเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว อย่าไปเชื่อมากผู้ชายอ่ะ อย่าไปตกหลุมผู้ชายค่ะอย่าไปตกหลุมคารมผู้ชายเราเป็นผู้หญิง เราต้องไว้เชิงก่อน <laughs> อย่าไปตกหลุมพรางผู้ชาย อย่าไปตกหลุมพรางค่ะแหมผู้ชายร้องเพลงนิดนึง <laughs> กาแฟไม่มีเก็บเงินปลายทางเอ้ยกาแฟมีปลายทางค่ะ เอ้ยปลายทางมีแค่ในตะกร้าในตอตอ กาแฟมีปลายทาง <laughs> นี่คนนี้พิมพ์ดีมากนี่ทุกคนไป สั่งกาแฟหน่อยไปสั่งกาแฟหน่อยเหลือ299เองไปสั่งกาแฟหน่อย ไปสั่งกาแฟหน่อยจ้า ไปสั่งกาแฟหน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ขอโปรคืนดีหน่อยนี่ไงปักหมุดให้แล้วไง ปักหมุดให้แล้วไงพี่ก็ปักหมุดให้แล้วไงโปรคืนดีอ่ะก็ตามที่ปักหมุดเลย ปักหมุดให้แล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง ไปสั่งเลยไปสั่งเลย ไปสั่งเลย เหลือ299เองไปที่ ไปบ้านหลังคาเขียวเนี่ยไปเนี่ย1กล่อง15ซองมี3สูตรกาแฟแบบพรีเมียมด้วยนะ กาแฟแพรรี่นะไปเลย ไปสั่งกาแฟช่วยน้องฟอร์ดง้อค่ะขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ไปเลยเนี่ยพี่ไปเลยแค่เข้าไปพี่ก็สั่งได้แล้วคนละกล่องคนละกล่องไป299เอง ขอแค่299เองไปเลย แค่นั้น ต้องซื้อกี่กล่องคะจะได้ฟอร์ด กลับคืนมาเหมาหมดโรงงานเลยไหมคะ <laughs> เหมาหมดเลยไหม เหมาหมดโรงงานเลยไหมอ่ะแน่จริงมาเหมาสิ สั่ง10กล่องยังไม่มีคนอ่านเชื่อเหรอพี่ป้อม ว้ายพี่ป้อมสั่ง10กล่องเหรอใช้ชื่อว่าอะไรไม่เห็นเลยจริงหรือเปล่าเนี่ย ไหนอ่ะสั่ง10กล่องในไหนเนี่ย สั่ง10กล่องในไหน สั่ง10กล่องจริงอ่ะขอบคุณนะคะไหนอ่ะ10กล่องไหนอ่ะ สั่งในบ้านเขียวเหรอ ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ10กล่องอ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าเดี๋ยวให้ลูกน้องขายให้ ไหนลองเด้งแชทมาใหม่สิ เดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาเหมาค่ะเลิศไป <laughs> อุ้ยน่ารักจังไปเลยไปชวนเพื่อนมาเลย แม่สั่งไปแล้ว18กล่องยังไม่อ่านอ้าว แอดมินนี่มันยังไงกันเนี่ย แต่ว่าขอโทษแทนแอดมินหน่อยนะแอดมินดิฉันอะมีจำนวนจำกัดแล้วทำทุกอย่างจริงๆ พวกนางอะนะ ทำทุกอย่าง อ่ะปลาสุกแล้วก็ต้องมาช่วยกันแพ็คปลา อ่ะ แพ็คปลาเสร็จ ก็ต้องมาตอบคอมเมนต์ นู่นนี่นั่น เร็วช่วยกันเหมาหน่อย เนี่ยคนละ10 กล่อง10 กล่องไป ไปอยากเห็นนะอยากเห็นคนทักไปแล้วบอกว่า ขอโปรคืนดี10 กล่องค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยไป10 กล่อง10 กล่องก็ 2,990 เอง 2,990 จบ คนละ10 กล่อง10 กล่อง <laughs> ไป รีบๆขาย รีบๆขายค่ะ <laughs> 10 กล่อง10 กล่องจบ ไป เนี่ยรักผู้ชายกันนักไปใครอยู่ฝั่งผู้ชายก็ต้องไปสั่งไป10 กล่อง ไปใครอยู่ใครเชียร์ผู้ชายก็มาเลยคนละ10 กล่องไปเลยมาเลย มาเลยคนละ10 กล่องสั่งปลามาแล้วอร่อยมากขอบพระคุณค่ะ10 กล่อง10 กล่องสิเอาดิเอาดิ มาเอาดิ เอามาดิ10 กล่อง10 กล่อง นี่ไป ได้งั้นเดี๋ยวสั่งเพิ่ม <laughs> ไปให้มันรีบหมดไปจบไป จบไปให้มันรีบจบ จบเจ้าจะได้ไม่ต้องเล้าหรือ เนาะแค่คนละ10 กล่อง10 กล่องช่วยกันเนี่ย ไม่ได้ยากเย็นเลย ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ใช่ป่ะ เหมือนฟิลใส่ซองงานของชำร่วยคือกาแฟ <laughs> พูดไปเรื่อย แค่10 กล่อง10 กล่องเนี่ยไป Welcome to บุรีรัมย์ ไป ไปขอหน่อยไปเนี่ยปักหมุดแล้วไปช่วยอุดหนุนหน่อย ช่วยอุดหนุนกาแฟหนูหน่อย ช่วยอุดหนุนกาแฟหนูหน่อย ไป บ้านเขียวนะบ้านหลังคาเขียวๆนะบ้านหลังคาเขียวๆนะไป ไปเนี่ยจะสั่งปลาสั่งวิธีสั่งกาแฟกาแฟโปรดีมากเลยเหลือ299ดื่มกาแฟแฟนค่ะไม่วันนี้ดิฉันก็กินนะ2 ซอง ดิฉันก็ทานนะ2 ซอง แต่วันนี้แค่ฉันเห็นเธอความเข้มแข็งมันก็ละลาย เคยไปเพลงแต่หน้าประตู โบยมาช่วยแม่ขายหน่อยมาช่วยแม่ขายกาแฟมาลูกมาโอ้มาช่วยแม่ขายกาแฟหน่อยมาโอ้อยากช่วยแม่ขายของอะจิอยากช่วยแม่ขายของกาแฟบอกช่วยแม่ผมซื้อกาแฟด้วยครับเหลือ299เองครับ1 กล่อง299ครับไป ช่วยแม่ผมซื้อกาแฟหน่อยครับผมไป เอ้ยรักกันก่อน รักกันก่อน สั่งกาแฟแล้วรอรับของขอบคุณค่ะพี่บ้านเขียวเลยนะที่ปักหมุด โอ้ยช่วยแม่ขายกาแฟก่อนดีๆดีๆทำดีๆ ไอ้ เหม็นแล้วเนี่ยเหม็นแล้วว้ายน้ำลาย ไปช่วยแม่ขายกาแฟหน่อยเร็วๆช่วยแม่ผมซื้อกาแฟหน่อยครับ ร้องกาแฟ ร้องเพลงหรือความในใจสั่งกาแฟก่อนเร็วๆเดี๋ยวบอก ลูกนะจะคิดถึงพ่อ ไปเลยไป บ้านหลังคาสีเขียว พี่บ้านหลังคาสีเขียวเลยเร็วๆ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ขอโปรปุ้ยหน่อย <laughs> ปุ้ยมาช่วยแม่ขายกาแฟก่อนเร็วๆ299เร็วๆมาบอกลูกค้าเร็วให้ลูกค้าทักไปบ้านเขียวหน่อยลูกเร็วๆ มีคนขายให้แม่แดงหรือยังคะเร็วๆนี่นั่งดีๆนั่งดีๆช่วยแม่ขายของบ้างสิเราอ่ะไม่ช่วยกันขายของเลยจะเอาตังค์ที่ไหนเนี่ย 1,400 คนละกล่องก็ 1,400 กล่องแล้วเออใช่ ไปไป ไปไป เออใช่ไหม นะคนละกล่องคนละกล่องปุ้ย ปุ้ยช่วยแม่ขายของเดี๋ยวนี้เลย ช่วยแม่ขายของเลย ไปเลย ไว้ ไปเลยแล้วสองกลับไปเลย เอออีปุ้ยมันไม่ช่วยขายของไม่ช่วยแม่ขายของเลยลูกอ่ะ ปุ้ยหนูไม่ช่วยแม่ขายของเลยนะ ทุกคนขอกาแฟหน่อยคนละออเดอร์นะคะไปบ้านหลังคาสีเขียวเลยเหลือ299นะคะขอปุ้ยได้ไหมพี่ว้าย ไอ้ต้ามึงก็ต้องตื่นก่อนนะนี่ลูกรักกูเลยนะ ลูกชายสุดที่รักเลยนะปุ้มปุ้ยเนี่ย ไป ไปเลยไปเลย ไปเลยค่ะ เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะ
เสียงดังไง
แกให้มาสวัสดี
เออสวัสดีเฉย ทดลองหนึ่งกล่องพี่ไปได้เลยค่ะบ้านหลังคาเขียวๆเลย พี่ไปบ้านหลังคาเขียวๆเลย ไปบ้านหลังคาเขียวๆเลยไปเลย1,300 ท่านช่วยๆกันหน่อยนะ ไป อึบ ความเข้มแข็งมันก็ละลาย ทุกคนไปนะไปสั่งนะจ๊ะขอบคุณค่ะ ปักหมุดให้แล้ว คันหูแล้ว ขออนุญาตปั่นหูก่อน ไม่เคยดื่มกาแฟสั่งเพราะผู้ชายเลย แหมฉันขายตั้งนานไม่มาสั่งนะ พอผู้ชายจะมาง้อนี่สั่งกาแฟกันใหญ่ พอผู้ชายจะมาง้อนี่สั่งกาแฟกันใหญ่นะพวกเธอเนี่ยไม่ค่อยจะตื่นกัน บางทีแพ้ก็ไม่โอเค บางทีแพ้ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ 1,200 ท่าน แป๊บหนึ่งอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นแล้ว 5 โมงแล้ว เมื่อวานป๋าวันสั่ง20กล่อง เมื่อวานป๋าวันสั่งกาแฟ20ออเดอร์นี่หว่า จำไม่ได้แล้ว เมื่อวานป๋าวันสั่งกาแฟ20ออเดอร์ น่าจะจ่ายตังค์ไปแล้ว น่าจะจ่ายตังค์ไปแล้ว พี่แพรรี่เคยบอกผมว่าตาสว่างได้แล้วที่ผมเม้นพี่ฟอร์ด ตาสว่างคืออะไรคะเม้นว่ายังไง ไหนคุยกันซิว่าเม้นว่ายังไง เม้นว่ายังไงคะหนูเม้นว่าไงลูก หนูเม้นว่ายังไง เม้นว่ายังไงพูดมาก่อนจะได้อธิบายได้ว่ามันหมายความว่ายังไง เม้นว่ายังไง ขอดูคอมเมนต์ก่อนว่าที่เม้นต์น่ะมันถูกต้องไหม เม้นว่าไง หนูเม้นว่าไงล่ะลูก เออ บ้านสวยนะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวใส่รองเท้าไปเดินเล่นก่อน เดี๋ยวบ้านใหม่สวยกว่านี้100 เท่า อะไรจ๊ะ อะไรอะ ตายห่าละ รถออกรถกันอีกแล้ว ทุกคนลูกน้องนี่ฉันออกรถอีกแล้ว เดี๋ยวเขาจะแปลกใจนะว่าตังที่ไหน ทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายคลิปก่อน ผมเม้นว่าพี่แพรรี่กลับไปรักฟอร์ดอ๋อเอาตอนนั้นมันไม่ได้มีเหตุปัจจัยที่มันจะทำให้กลับไปหากันไง ตอนนั้นดิฉันก็มีแฟนใหม่แล้ว
กาก้าโดนต้มมาบอส
ฮะ
กาก้าโดนต้ม
ทำไมอ่ะ
เมียออกรถมาให้ไม่รู้เรื่องกับเขาอยู่คนเดียว
เฮ้ย ใช่เหรอ ทุก